8 สถานที่ทำพาสปอร์ตในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ช่วงนี้โควิดเบาบางไปแล้ว หลายคนเริ่มวางแผนการเดินทางไปต่างประเทศกันแล้ว แต่อย่าลืมตรวจสอบวันหมดอายุของพาสปอร์ตกันด้วยครับ ถ้าพาสปอร์ตหมดอายุหรือมีอายุเหลือไม่ถึง 6 เดือนเราต้องดำเนินการทำพาสปอร์ตใหม่แล้ว ถ้าเราต้องการทำพาสปอร์ตในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเราจะสามารถทำได้ที่ไหนบ้าง วันนี้ ได้นำข้อมูลสถานที่สำหรับทำพาสปอร์ต หรือหนังสือเดินทางในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลมาฝากทุกคนกันครับ ไปดูกันเลยว่ามีที่ไหนกันบ้าง โดยการทำพาสปอร์ตสามารถจองคิวผ่านระบบออนไลน์ล่วงหน้าสำหรับการทำหนังสือเดินทางได้ที่เว็บไซต์ www.passport.in.th 1. กรมการกงสุล แจ้งวัฒนะ วันทำการเปิดบริการจันทร์ศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ที่อยู่ 123 ถนน แจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 โทรศัพท์ call center 025728442 หรือ 02 203 5000 กด 1 เพื่อติดต่อกรมการกงสุล 2. สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวบางนาศรีนครินทร์ วันทำการเปิดบริการจันทร์ศุกร์เวลา 10-18 นาฬิกา ที่อยู่ ศูนย์การค้าธัญญาภาศรีนครินทร์ชั้น 1 โซน 4 โทรศัพท์ 021363800 021363802 และ 093 010 5246 โทรสาร 021363801 3. สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวสายใต้ใหม่ ตลิ่งชัน วันทำการเปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ที่อยู่อาคาร SC Plaza สถานีขนส่งกรุงเทพ สายใต้ใหม่ ถนนบรมราชชนนี โทรศัพท์ 024223431 โทรสาร 024223432 4. สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว มีนบุรี วันทำการเปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10-18 นาฬิกา ที่อยู่ ศูนย์การค้าบิ๊กซีสาขาสุวิทวงศ์ 29 ถนนสุวิทวงศ์แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร 10510 โทรศัพท์ 020248362 ถึง 64 โทรสาร 020248361 5. สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว MRT คลองเตย วันทำการเปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ที่อยู่สถานีรถไฟฟ้ามหานคร MRT คลองเตยถนนพระราม 4 แขวงคลองเตยเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร 10110 โทรศัพท์ 020248896 0930 105247 โทรสาร 020248897 6. สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว ปทุมวัน วันทำการ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 10-18 นาฬิกา ที่อยู่ ศูนย์การค้า MB Center MBK Center ชั้น 5 โซน A ถนนพญาไท แขวงวังใหม่ เขตปทุมวัน กรุงเทพ โทรศัพท์ 021267612 โทรสาร 021267613 7. สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว ธัญบุรี วันทำการ เปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 10-18 นาฬิกา ที่อยู่ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 ถนนพหลโยธิน ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี 8. สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว บางใหญ่ วันทำการ เปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 11-18 นาฬิกา ที่อยู่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกตชั้น G ถนนรัตนาธิเบศร์ ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี นอกจากการเตรียมตัวเรื่องพาสปอร์ต หรือหนังสือเดินทางให้พร้อมแล้ว ก่อนเดินทางควรศึกษาข้อมูลการเดินทางของประเทศที่เราต้องการเดินทางไปพร้อมกับเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการเดินทางและสิ่งสำคัญที่เราควรมีทุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศคือประกันภัย การเดินทางที่จะช่วยให้แผนการเดินทางของเราไม่สะดุดสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างอุ่นใจไร้กังวลให้ความคุ้มครองครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่เกิดจากเหตุการณ์ฉุกเฉิน ที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ขอบคุณข้อมูลจากกรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศ alliance-assistance.co.th